สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ และก็สวัสดีชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่ทุกท่านกรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มวิเคราะห์ดวงดาวที่ให้ผลกับดวงชะตาชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ จะเป็นอย่างไรนะคะ ที่จริงแล้วดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระจันทร์ แต่พระจันทร์จะเดินแค่สองวันครึ่งแล้วย้ายราศีอาจารย์ ไม่ได้นำ ดาวพระจันทร์มาไว้ในแผนผังของดวงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะดูดาวตัวอื่นที่ส่งผลกับชาวราศีกรกฎแทนนะคะ ตอนนี้แหละค่ะ ตอนนี้ก็มีดาวพระศุกร์อยู่ ดาวพระศุกร์มาจากเรือนลาภะ เรือนลาภะเรือนพันธุทับลัคนาถือว่าให้คุณอเนกอนันต์กับท่านในเรื่องของพลังงานโชคลาภ พระอังคาร โยกกับพระศุกร์ให้ผลดี พระมฤตยูทำให้ดาวพระอังคาร การทำงานมากขึ้นเป็นราชาโชคนะคะราชาโชคต่อราชาโชคให้ผลเด่นในเรื่องของโชคลาภมากๆเลย นะคะ แต่ดาวเนี่ยมันจะมีการย้ายนะคะ ในวันที่สองเนี่ยจะมีดาวย้ายก็คือพระพุธกับพระศุกร์ พระศุกร์จากที่ทับลัคนาท่านนะ พระศุกร์จะย้ายมาที่ราศีสิงห์ มาเจอกับพระอาทิตย์ที่เป็นคู่สมพลนะคะ ส่วน ดาว พระพุธที่อยู่ราศีกันนะคะ พระพุธพักมาที่ราศีสิงห์ ให้ผลยังไงนะคะ ตั้งแต่วันที่สองกันยายนเป็นต้นไปนะคะ การเงินท่านจะเด่นมาก เพราะว่ามาอยู่เรือนการเงินเป็นคู่สมพลเป็นคู่ธาตุน้ำเป็นคู่วิชาการกันอยู่นะคะ ความหมายที่โดดเด่น เกิดขึ้น กระดุมพระคือการงาน ได้การอาชีพได้ไม่ได้แปลว่าตัวเงินอย่างเดียวนะคำว่ากระดุมพระ นะมันคือการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพ ย่อมดีขึ้นมากๆเพราะว่ามาเจอกับ คู่ธาตุน้ำ นะคะอะไรก็ตามพระพุทธมาจากเรือนวินาศอะไรก็ตามที่มีปัญหาพอมาอยู่ตรงนี้นะคะมาเจอกับดาวที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พระพุทธมาจากเรือนคำว่าสหชะ สหชะ คือการคอนแทคการติดต่อก็จะได้รับความร่วมมือมากขึ้นตอบโจทย์ในเรื่องของผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆคู่สมผลคู่ธาตุน้ำเพราะพระอาทิตย์อยู่ตำแหน่งการเงินเป็นเกษตรนั่นเอง ให้ผลดีแบบนี้เกิดขึ้นกับท่านนะคะ พระศุกร์นะคะ มาจากเรือนพันธุด้วยแปลว่า ครอบครัวญาติพี่น้องหรือมิตรภาพดีๆ ที่ทุกคนรอบข้าง เอ็นดู อุปถัมภ์ค้ำจุนชาวราศีกรกฎได้ด้วยนะคะให้ความหมายที่ดีนะคะ เอ่อแล้วก็เราจะมาดูในเรื่องอื่นความรักบ้างเนาะความรักท่านจะเป็นยังไง ดาวความรักนะคะก็คือดาวพระเสาร์กุมกับพระเกตอยู่ พระเสาร์เป็นเกษตรเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักท่านย่อมมั่นคงต่อกัน นะคะ พระเกตมาเจอกับ พระเสาร์กระตุ้นทำให้ ช่วงที่ผ่านมา ก่อนที่พระเกตจะย้ายมาคนรักท่านอาจจะแบบ อืมก็มั่นคงต่อกันแต่อาจจะเฉยๆไปบ้างแต่พอมีพระเสาร์ เอ่อมีพระเกตมากุมกับพระเสาร์ก็จะทำให้คนรักของชาวราศีกรกฎเอาใจใส่ ชาวกรกฎมากขึ้น อ่าพาไปทานข้าวนอกบ้านมากขึ้นหรือถ้าใครแค่เป็นคู่รักกันก็นัดเจอกันมากขึ้นก็ได้ นะคะก็ยังให้ความหมายที่ดีอยู่นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของงานนะคะในภพของคำว่าการงานของท่าน ก็คือดาวพระอังคารนะคะ ดาวพระอังคารกัมมะลาภะ การงานท่านน่ะ ยังมั่นคงและดีมากๆบางท่านที่เปลี่ยนงานมานะคะมรณะดาวพระราหู มรณะ มาอยู่กัมมะบางท่านที่เปลี่ยนงานมาตอนนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าการเปลี่ยนงานเนี่ย มันเกิด ความสำเร็จคือท่านตัดสินใจได้ถูกต้องแล้ว เพราะว่าตัวการงานท่านมาอยู่เรือนลาภะ มาเจอพระมฤตยูที่ให้การเปลี่ยนแปลงแล้วนำมาซึ่งความสำเร็จในเรื่องของเป้าหมายที่ท่านวางแผนไว้ ท่านก็ได้เดินไปตามเป้าหมายที่ท่านต้องการในเรื่องของงานนะคะ การงานการธุรกิจหรือน้องๆอยู่ในวัยเรียนก็เป็นเรื่องของการเรียนไปให้ความหมายแบบเดียวกันนะคะก็จะแปลประมาณนี้นะคะ ต่อไปในวันที่สิบเจ็ดจะมีดาวย้ายก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์จะเดินมาที่ราศี กันค่ะ พบความหมายคำว่าสหชานะคะแต่ เรือนของกันเนี่ยก็คือเจ้าเรือนก็ดาวเจ้าเรือนคือพระพุธไปอยู่เรือนของพระอาทิตย์เป็นดาวเขาเรียกว่าดาวแลกเรือนให้ความหมายเป็นเกษตรนะคะ ในแง่ของการช่วยเหลือกันนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นเรื่องของการเงินเพราะว่า พระพุธมาอยู่เรือนการเงินดาวการเงินมาอยู่เรือนของพระพุธก็แปลว่าการคอนแทคงาน ความเคลื่อนไหวเนี่ยมากขึ้นในช่วงนี้ช่วงพระอาทิตย์เข้ามาตรงนี้ มีพระหัตถ์เล็งอยู่ช่วยเหลือกันมากๆทำให้โปรเจกต์ใหญ่ๆโครงการใหญ่ๆเกิดความสำเร็จได้เซ็นสัญญาเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงนี้เลยถ้าท่านไปเจรจาคอนแทคงาน ท่านจะได้โปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะได้ เงินก้อนใหญ่ๆเข้ากระเป๋าได้อย่างแน่นอน พบการเงินเห็นไหมคะคู่ธาตุน้ำอยู่ตรงเนี้ย ให้ผลดีมากมายแลกเรือนแล้วได้เกษตร นะคะเพราะฉะนั้นกระดุมพระสหชะซึ่งเป็นการการหารายได้ที่ ที่อาจารย์มองว่าเหมือนกับโชคเข้ามาแบบมหัศจรรย์แบบที่บางครั้งก็ไม่ต้องลำบากเหมือนวิ่งเข้ามาหาตัวเราเองก็ยังได้เลย มันเป็นสิ่งที่แบบอืมอยู่ๆก็มาเองอะไรอย่างเงี้ยบางทีท่านก็อาจจะอยู่เฉยๆแต่มีคนเข้าหามีคนมายื่นโอกาสดีๆให้อะไรประมาณนี้ นะคะถึงแม้ว่าพระหัตถ์จะมาจากเรือนอาริ ไม่ได้แปลเสียนะคะคำว่าอาริอ่ะมันก็แค่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างนิดๆหน่อยๆหรือเป็นสิ่งที่ จะต้องเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่อะไรก็ตามที่มันไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์หรือการเติบโต นะคะชาวกรกฎก็จะรู้จักการที่จะเฮ้ย อันนี้มันไปต่อไม่ได้ต้อง ต้องเคลียร์ออก ต้องตัดออกไปอย่างเงี้ยท่านสามารถที่จะ ดำเนินการแบบนั้นได้ด้วยคำว่าอริและเป็นดาวพฤหัสด้วยนะคะสุภะเพื่อความเติบโตไปข้างหน้าท่านจะไม่ให้อะไรที่จะมา ถ่วงความเจริญของท่านอย่างแน่นอน ท่านทำได้ค่ะและก็ดีมากๆซะด้วยนะคะ ในวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะดาวพระศุกร์นะเสิร์ชมาที่ ราศีกันก็มาเจอพระอาทิตย์เป็นคู่สมพลกันอยู่ตรงนี้อะค่ะ ถึงแม้ว่าพระศุกร์มาอยู่ตรงนี้ตำแหน่งเขาก็ไม่ได้สวยเพราะเขาเป็น คำว่าเป็นนิดนะคะอ่อนแอแต่เขามีพระอาทิตย์อยู่ เมื่อดาว คู่กันแล้วยังเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพไม่ได้เป็นศัตรูเนี่ยมันจะทำให้คำว่านิดไม่ได้เสียหาย มันทำให้ดีขึ้นยังมีพลังงานค่ะ มีพลังงานเป็นคู่สมพลด้วยในเรื่องของ ก็ความหมายคล้ายๆเมื่อกี้นั่นแหละค่ะก็คือมันต้องต่อเนื่องแล้วชีวิตคนเราก็มีแค่การงานการเงินความรักนั่นแหละค่ะ ช่วงนี้ก็เสน่ห์เราแรงเป็นพิเศษก็ได้ด้วยท่านจะมีคนเข้าหาเยอะ นะคนเข้าหาเยอะโดยเฉพาะคนโสดเนี่ย ก็ต้องเลือกให้ดีนะต้องเลือกให้ดีเพราะว่าเข้ามาเนี่ย อาจจะมีคนที่แบบยังไม่โสดจริงก็ได้ อันนี้ก็ต้องแบบ พิจารณาให้นานๆหน่อย นะคะ ว่าใครคือคู่ที่ท่านควรที่จะ ร่วม เดินทางไปด้วยกันนะคะก็ต้องสกรีนดีๆอาจารย์ก็ต้องบอกอย่างนี้แต่ถ้าคนมีคู่อยู่แล้วรักกันอยู่แล้วดีนะ อาจจะไปถึงขั้นแบบผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนมั่นหมายแต่งงานก็ได้มองความรักอาจารย์ยังมองในแง่ดีนะ แต่ถ้าใครอยู่กันมานานก็ยังมั่นคงต่อกันเพราะยังเป็น เขาเรียกว่าต่อให้จะบอกว่าเป็นพระเสาร์แต่เป็นเกษตรก็ยังมั่นคงต่อกันนั่นแหละค่ะ ก็ยังให้ความหมายที่ดีแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้กันยายนจึงเป็นเดือนแห่งโชคลาภของชาวกรกฎเดือนที่จับเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาแบบไม่ขาดสาย เป็นช่วงที่ดีมากๆของชาวกรกฎอย่างแน่นอนค่ะ โอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ